สวัสดีครับ ผมรังสีแสงแทงตานะครับ วันนี้จะมาทำ หัวชาร์จ ยู เอส บี ง่ายๆนะครับ ได้ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ หัวชาร์จ ยู เอส บี นะครับ เนี่ย เขาบอกว่า สามจุดสาม โวลต์ ก็จะได้อยู่ที่ หกสิบหก วัตต์นะครับ ประมาณเอ่อยี่สิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้ ห้า โวลต์ ยี่สิบแปด แอมป์นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ สิบสอง โวลต์ อยู่ที่ ยี่สิบหก แอมป์ สามร้อยสิบสอง วัตต์นะครับ เนี่ยผมจะใช้ตัวนี้แทนนะครับ มันเป็นของ power supply ของคอมพิวเตอร์นะครับ การตัดต่อสายมันจะยุ่งเหยิงอยู่นะครับ นี่ผมตัดต่อเรียบร้อยแล้ว สายสีแดงนี้ก็คือสาย ห้า โวลต์ครับ สายสีดำสายกาวครับ ไม่มีไฟ เนี่ยผมก็ไปเอาจากอุปกรณ์อื่นมานี่นะครับ มาเป็นเนี่ย ตัวนี้จะเป็นพร้อมเป็นสีแดงเหมือนกันฮะ ตัวนี้ก็ไฟเข้า ห้า โวลต์แล้วครับ ห้า โวลต์ ตัวสีส้มนี้คือไฟ สามจุดสาม โวลต์แล้วครับ ส่วนตัวสีเหลืองเนี่ยก็คือไฟ สิบสอง โวลต์ครับเนี่ย เส้นสีนี้ สิบสอง โวลต์ ชาร์จได้หมดครับ ที่มีไฟ สามจุดสาม โวลต์ ห้า โวลต์ สิบสอง โวลต์แล้วครับ ครับ เออ ผมลืมบอกไปเนี่ย ติดแล้วนะครับ พัดลมหมุนแล้ว เนี่ย พัดลมหมุนแล้ว อ่า ผมลืมบอกไปว่าสายเส้นสีเขียวเนี้ยกับเส้นสีดำเนี่ย ตัวไหนก็ได้ ต้องเอามาจ้ำกันให้ติดกันนะครับ เพราะมันเป็นสวิตช์เปิดปิด ถึงจะเปิดข้างหลังมาก็แล้วแต่นะครับ มันจะไม่ติดนอกจากต่อตัวนี้ให้มันเท่ากัน ให้มันเข้ากัน มันถึงจะติดนะครับ ต่อมา จะใช้ตัวเช็คไฟนี่แหละครับ ว่ามันดึงไฟอะไรกี่โวลต์นะครับ เออ กี่วัตต์ ตัวนี้โหลดนะครับ อันนี้ก็ติดแล้ว อยู่ที่ เจ็ดสิบ มิลลิแอมป์นะครับ พ่วงโดยตัวนี้ ก็เพิ่มมาที่ เก้าสิบสาม มิลลิแอมป์ไม่ใช่ หนึ่ง แอมป์นะครับ ถ้าเกิดเป็น หนึ่ง แอมป์ก็จะขึ้นเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ ทีนี้เอามาชาร์จโทรศัพท์นะครับ ชาร์จโทรศัพท์ได้ power bank ได้อะไรได้ครับ สถานะว่าไฟชาร์จแล้วนะครับ แต่เห็นไหมครับ เพราะมันไม่ใช่ไม่ใช่สายชาร์จเร็วนะครับ มันจะวิ่งอยู่ที่หกร้อยเองครับ เนี่ยวิ่งประมาณนี้คือชาร์จปกติธรรมดานะ ชาร์จได้ครับ จะมีสักกี่เครื่องก็ชาร์จได้ครับ เพราะตอนนี้วัตต์มันเยอะอยู่แล้ว